เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมนิทานพื้นบ้านที่เล่ากันมาเป็นร้อยๆ ปี ถึงยังคงสนุกและน่าประทับใจไม่เคยเปลี่ยนเลย วันนี้เราจะมาลองแกะรอยสูตรสำเร็จของเรื่องเล่าอมตะ ผ่านตำนานท้าวย้อและธิดาพญานาคไปด้วยกันครับ เรื่องราวใหญ่ ๆ ในชีวิตคนเราเนี่ยมักจะเริ่มต้นจากจุดที่เล็กมากๆเสมอ แล้วถ้าเกิดว่าการกระทำเล็ก ๆ ที่ดูเหมือนจะไม่มีความหมายอะไรเลย กลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่พลิกชะตาชีวิตคนคนหนึ่งไปตลอดกาลได้ล่ะครับคำถามนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญของตำนานที่เรากำลังจะเข้าไปสำรวจกัน เอาละครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นในหมู่บ้านเล็ก ๆ แห่งหนึ่ง ที่นั่นมีเด็กกำพร้าคนหนึ่งครับ ใช้ชีวิตแบบง่าย ๆ ไปวันๆ โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยว่า การกระทำที่เกิดจากน้ำใจเล็ก ๆ น้อย ๆ ของเขากำลังจะกลายเป็นประตูไปสู่การเดินทางครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ในเรื่องนี้เนี่ยเราจะเห็นภาพของตัวละครที่แตกต่างกันแบบสุดขั้วเลยครับ ฝั่งหนึ่งคือท้าวย้อ เป็นเด็กหนุ่มที่ถึงแม้จะไม่มีสมบัติอะไรติดตัวเลยนะ แต่กลับรวยน้ำใจมากๆ ส่วนอีกฝั่งก็คือพญาเมือง ผู้ที่มีพร้อมทุกอย่าง แต่กลับขาดอยู่อย่างเดียวคือความเมตตา แล้วความขัดแย้งของสองคนนี้เนี่ยแหละครับ ที่เป็นตัวขับเคลื่อนเรื่องราวทั้งหมด ลองนึกภาพตามนะครับ เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรเลย เหนื่อยก็เหนื่อย แต่ยังพยายามรวบรวมแรงทั้งหมดที่มีเนี่ย ลากขอนไม้ใหญ่ยักษ์ขึ้นมาจากริมน้ำแค่เพราะคิดง่าย ๆ ว่าจะเอาไปทำฟืน การกระทำที่ดูธรรมดาธรรมดาแบบนี้แหละครับ ที่ในโลกของการเล่าเรื่อง เราเรียกว่าเสียงเรียกสู่การผจญภัย มันคือจังหวะที่โชคชะตาเดินเข้ามาทักทาย โดยที่เจ้าตัวยังไม่รู้เลยสักนิด และแล้วขอนไม้ท่อนนั้นก็ไม่ใช่แค่ขอนไม้ธรรมดาอีกต่อไปครับ เมื่อพญานาคราชเจ้าแห่งเมืองบาดาล ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับยื่นข้อเสนอที่มันเหลือเชื่อมากๆ นั่นก็คือ ลูกสาวของเราคนหนึ่งจะไปเป็นภรรยาของเจ้า โอ้โห จุดนี้แหละครับ ที่เรื่องราวของเด็กกำพร้าธรรมดาธรรมดา ได้กลายมาเป็นตำนานที่เชื่อมโยงกับโลกของพญานาคไปเรียบร้อยแล้ว พอตัวเอกตอบรับการผจญภัยแล้วเนี่ย ตามสูตรเลยครับ ก็มักจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือของวิเศษเข้ามาช่วยเหลือเสมอ แต่สำหรับท้าวยอแล้วเนี่ย ไม่ใช่แค่ของวิเศษนะ แต่เป็นคู่ชีวิตที่มาจากเมืองบาดาลเลยทีเดียว นี่คือสัญญาณที่บอกชัดๆเลยครับว่า การเดินทางของท้าวย้อครั้งนี้ มันไม่ธรรมดาซะแล้ว รู้ไหมครับว่าระยะเวลาเดินทาง สาม เดือน เก้า วันเนี่ย มันไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดานะครับ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่น ความอดทนของนางหล้า ที่มีแค่สุนัขวิเศษเป็นผู้นำทาง นี่มันคือการพิสูจน์รักแท้ตั้งแต่ยังไม่เคยเห็นหน้ากันด้วยซ้ำไปครับ ภาพที่เห็นตรงหน้าเนี่ย คงทำให้นางหล้าซึ่งเป็นถึงธิดาพญานาค ต้องตกใจสุดๆเลยครับ กระท่อมผุผุพังๆ ที่มีฝาแค่ไม้กระดานห้าแผ่น กับผู้ชายมอมแมมคนหนึ่ง นี่คือบททดสอบแรกของนางหล้าเลยครับ ไม่ใช่การทดสอบด้วยเวทมนต์นะ แต่เป็นการทดสอบหัวใจล้วนๆ ว่าจะมองข้ามเปลือกนอกที่ยากจน เพื่อมองให้เห็นความดีข้างในได้หรือเปล่า ฉากนี้ไม่ใช่แค่การแปลงโฉมธรรมดานะครับ แต่มันคือพิธีกรรมเลยก็ว่าได้ ตั้งแต่การแบ่งข้าวโพดสามฝักให้กันกิน ไปจนถึงการเรียกฝนทิพย์ลงมาชำระล้างความยากจน ทุกอย่างคือการบอกลาตัวตนเก่า แล้วก็ต้อนรับการเกิดใหม่ของท้าวย้อในฐานะคนใหม่ เป็นการก้าวข้ามไปสู่โลกใบใหม่อย่างแท้จริง แต่แน่นอนครับว่าเส้นทางของฮีโร่เนี่ยมันไม่เคยง่ายเลย พอโชคชะตายกให้เราสูงขึ้น ก็ต้องมีบททดสอบที่หนักขึ้นตามมาเสมอ และนี่แหละครับ คือช่วงที่เรียกว่าเส้นทางแห่งการพิสูจน์ตน ที่ท้าวย้อจะต้องทำให้ทุกคนเห็นว่าเขาคู่ควรกับทุกสิ่งที่ได้รับมาจริง ๆ ความอิจฉาริษยานี่แหละครับ คือหนึ่งในพลังที่น่ากลัวที่สุดของมนุษย์เลยพญาเมืองเนี่ยเขาไม่ได้อยากได้ของของท้าวย้อหรอกนะ แต่เขาทนไม่ได้ที่เห็นคนที่เคยไม่มีอะไรเลย กลับมีความสุขแล้วก็ดูสูงส่งกว่าตัวเอง แล้วความรู้สึกนี้แหละครับ ที่ผลักดันให้เขาสร้างบททดสอบที่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ขึ้นมา เพื่อหวังจะทำลายท้าวย้อให้ได้ แต่บททดสอบสุดโหดพวกนี้แหละครับ ที่ทำให้เราเห็นความจริงที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือ พลังที่แท้จริงของท้าวย้อเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ตัวเขาเองเลย แต่อยู่ที่ปัญญาและเครือข่ายของภรรยาเขาต่างหาก ทุกปัญหาที่ดูเหมือนจะแก้ไม่ได้ ถูกคลี่คลายง่าย ๆ ด้วยสายสัมพันธ์จากโลกบาดาล ซึ่งเป็นอะไรที่พญาเมืองไม่มีทางนึกถึงเลย พอแผนการทั้งหมดมันพังไม่เป็นท่า ความอิจฉาของพญาเมืองก็เลยกลายมาเป็นความคลุ้มคลั่งครับ เขาเลยตัดสินใจท้าทายครั้งสุดท้าย ที่ไม่ใช่แค่การทดสอบแล้วนะ แต่มันคือการเดิมพันด้วยชีวิตโดยมีบัลลังก์เป็นรางวัล การประลองครั้งสุดท้ายมาถึงแล้วครับ ภูเขาน้ำแข็งที่หนาวจนกระดูกแทบแตก กับภูเขาไฟที่ร้อนจนทุกอย่างหลอมละลาย ใครก็ตามที่ข้ามไปได้ ก็จะได้ครองเมือง ส่วนคนที่แพ้ ก็มีแค่ความตายเท่านั้นที่รออยู่ และก็เป็นอีกครั้งครับที่คำตอบของบททดสอบไม่ได้มาจากพละกำลัง แต่มาจากของวิเศษที่นางหล้าเตรียมไว้ให้ เสื้อเกราะสองด้านนี่แหละ คือกุญแจสำคัญที่จะไขปริศนาแห่งความร้อนและความเย็น มันคือสติปัญญาที่พร้อมจะเอาชนะอำนาจที่มืดบอดครับ การแข่งขันยกแรกเริ่มขึ้นท่ามกลางความหนาวเหน็บ ท้าวย้อใส่เสื้อเกราะด้านที่ให้ความอบอุ่นแล้วก็วิ่งผ่านไปแบบสบายๆเลยครับ ทิ้งให้ทหารของพญาเมืองแข็งตายอยู่ข้างหลัง นี่คือการแสดงให้เห็นเลยว่าอำนาจที่ไม่มีปัญญามันเปราะบางขนาดไหน จากความเย็นสุดขั้วก็มาเจอความร้อนสุดขีดที่พร้อมจะเผาทุกอย่าง ท้าวย้อก็แค่กลับด้านเสื้อเกราะ ง่ายๆ แค่นั้นเลยครับ แล้วก็วิ่งฝ่ากองไฟไปแบบชิวๆชัยชนะอยู่แค่เอื้อมแล้ว และในที่สุดพญาเมืองที่เต็มไปด้วยความริษยา ก็ต้องมาจบชีวิตลงในกองไฟที่ตัวเองเป็นคนก่อขึ้นมาเอง นี่คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุดเลยครับว่า กับดักที่เราสร้างไว้เพื่อทำร้ายคนอื่น สุดท้ายแล้วมันก็จะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเอง และนี่คือคำพูดสุดท้ายที่ออกมาจากความพ่ายแพ้ของพญาเมืองครับ ซึ่งมันกลายเป็นแก่นของเรื่องที่ทรงพลังมาก คือใครที่โลภอยากได้ภรรยาของคนอื่น ก็ต้องแพ้กับปัญญาของเธอ ใครที่อิจฉาวาสนาของคนอื่น ก็ต้องแพ้กับความดีของเขาเอง เป็นบทสรุปที่เฉียบคมจริง ๆ
และแล้วการเดินทางของวีรบุรุษก็มาถึงบทสรุปที่สวยงามครับ ท้าวย้อไม่เพียงแต่จะรอดชีวิต แต่ยังได้กลับมาในฐานะกษัตริย์องค์ใหม่นำความสงบสุขมาสู่บ้านเมือง แล้วก็ปกครองอย่างมีความสุข นี่คือรางวัลสูงสุดสำหรับคนที่ไม่เคยทิ้งความดีครับ
สุดท้ายนี้ตำนานเรื่องนี้ก็ได้ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ความดีที่ท้าวย้อทำในวันนั้นเนี่ย มันจะยังส่งผลดีแบบนี้ได้ไหม ถ้าหากไม่มีความช่วยเหลือจากพญานาคเข้ามาเกี่ยว หรือว่าจริง ๆ แล้วความดีเป็นเหมือนการเปิดประตู แต่สุดท้ายคนเราก็ยังต้องการโชคหรือเวทมนต์อีกนิดหน่อย เพื่อให้ไปถึงจุดหมาย ก็น่าคิดนะครับว่าเรื่องนี้มันสอนอะไรเรากันแน่